ออนมีความสุขกับการดูแลสุขภาพด้วยกาแฟแก้วนี้ละค่ะ Happy Trend กาแฟเพื่อสุขภาพ ใช้เมล็ดสายพันธุ์อาราบิก้าจากประเทศบราซิล เป็นแหล่งเพาะปลูกกาแฟอันดับหนึ่งของโลก ที่สำคัญมีกลิ่นหอมและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ เพิ่มความอร่อยด้วยครีมเทียมที่สกัดจากน้ำมันรำข้าว ช่วยลดคอเลสเตอรอลและมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ นอกจากนี้ยังผสมคอลลาเจนถึง 2 ชนิด ทั้งคอลลาเจนไตรเปปไทด์และคอลลาเจนไดเปปไทด์นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ช่วยบำรุงผิว บำรุงกระดูกและข้อต่อค่ะ เพียงแค่ดื่ม Happy Trend กาแฟเพื่อสุขภาพ ได้ทั้งความอร่อยและดูแลสุขภาพ มาดื่ม Happy Trend กาแฟเพื่อสุขภาพกันนะคะ